สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับจักรยานใหม่นะครับผม หน้าตามันคุ้นๆเนอะ มันไม่ใช่ dahon boardwalk นะ ตัวเนี้ยคือ Sonia Today Hador เดี๋ยวไปดูกัน อ่ะ วันนี้กลับมากับ จักรยานยี่ห้อใหม่นะครับผมคือ Sonia Today Hador นะครับ ตัวเนี้ย มันเป็น ตัวใหม่เลยซึ่งออกมาเป็นเฟรมโคโมลี่ นะครับผมหน้าตามันคล้ายกับ Boardwalk มาก แต่มันไม่เหมือนกันนะ มันคนละสไตล์แล้วก็ราคาก็จะถูกกว่านะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับล้อเนี่ยจะเป็นล้อ 20 นิ้วนะครับผม มาพร้อมกับยาง 20 1.35 นะครับ จุ๊บจะเป็นจุ๊บใหญ่มาลักษณะนี้ล้อสิ่งที่เจ๋งมากคือล้อเป็นแบริ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดุมหน้าเป็น 74 นะ แล้วก็เป็นปลดเร็วมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นความไหลลื่นของมันเนี่ยดีมากๆ 20 1.35 ตัวนี้จะเป็นยางของเฉาหยางนะครับมันก็ลดราคาลงมาแล้วแหละเพื่อให้ราคามันได้นะครับผม ตัวเฟรมก็ตะเกียบเนี่ยก็เป็นโคโมลี่อยู่แล้วล่ะอ่ะขึ้นมาเป็นตัวเฟรมก็เป็นโคโมลี่นะครับ การเชื่อมลักษณะการเชื่อมอะไรนี่ผมเทียบ กับ Boardwalk ตัวจริงนี่มันคล้ายกันมากเลยแล้วกันแต่องศามันก็มีผิดเพี้ยนกันอยู่นิดนึงนะ ตัว จานหน้า ให้เป็นจานหน้าของโซเนียนะครับผมเป็น52ฟันนะครับ มีตัว บังโซ่หน้าหลังเพื่อไม่ให้จานมันตกนะครับไม่ให้โซ่มันตกนะครับแล้วก็กะโหลกเนี่ยเป็นกะโหลกเหลี่ยมแต่เป็นกะโหลกแบริ่งมาเรียบร้อยแล้ว หางหลัง ก็เหมือนกับ Boardwalk แหละจริงๆแล้วแต่ว่ามันเป็นดุมที่แคบกว่าตัวนี้เป็น3 speed นะครับผมใช้ชุดเกียร์ของ LTWOO มานะครับLTWOO มาแล้วก็เป็น3 speed นะครับตัวด้านหลังรู้สึกที่เป็น84มั้งเดี๋ยวผมเช็คสเปคอีกทีหนึ่งนะครับ หลักอานก็จะเป็นหลักอานอลูสีเงิน นี่อย่างนี้เลยตัวเนี้ยจะเป็นหลักอานอลู 31.8 นะจะไม่ใช่ 33.9 จะใช้หลักอานคนละไซส์กับ Dahon Boardwalk ถ้วยคอมาแบริ่งเรียบร้อยแล้วจุดพับดีนะครับจุดพับ ตัวคอเนี่ยผมว่าสวยมากเลยของโซเนียเนี่ยมันเป็นงานอลูที่ดีมากมันเนียนมากนะครับ ขึ้นมาข้างบน จะมีมือจับที่ เขาเรียกว่าอะไรนะมือจับจะเป็นตัวปลอกแฮนด์จะเป็นยางนะครับผมมือเบรกก็เป็นของวินซิปก็เป็นของทั่วไปแหละ OEM ทั่วไปนะครับชุดเกียร์ ตัว shifter ก็จะเป็นของ LTWOO นะครับผม เป็นแฮนด์อลูมิเนียมคออลูมิเนียมทั้งหมดนะครับตัว มือเบรกก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ สายจะเป็นสีเทามาคือถ้าเกิดว่ามองไกลๆลักษณะเนี่ย ไม่บอกเนี่ยคนก็จะคิดว่าเป็น Boardwalk ได้เหมือนกันนะ เบาะก็ ค่อนข้างโอเคแหละไม่ได้นิ่มแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแข็งก็ มีความกว้างนั่งสบายอยู่นะครับเบาะตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับก็จะมีความเป็นวินเทจใครที่จะต้องการที่จะแต่งเป็นวินเทจเนี่ยตัวนี้สามารถทำได้ดีพอสมควรนะ ก็ ลักษณะคล้ายมากนะลักษณะคล้ายมากเดี๋ยวไปดูว่าเวลาพับแล้วจะเป็นลักษณะไหนนะเดี๋ยวลองดูกัน แต่กี้ลองไปพับมาดูจุดพับนิ่มมือพอสมควรเลยนะจุดพับไม่ว่าจะเป็นจุดพับกลางจุดพับกลางเนี่ยเหมือนกับ Boardwalk เป๊ะจุดพับคอเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่มมือจะมีตัวล็อกตัวนี้อยู่นะครับผมจะมีตัวล็อกตัวนี้อยู่ซึ่งเหมือนกับเรากดตัวเนี้ยเพื่อที่จะคลายล็อก แล้วก็ดันออกมาใช้ง่ายใช้ง่าย เวลาพับแล้วค่อนข้างแคบ ผมว่าก็แคบพอๆกับ Boardwalk แหละเพราะมันคอพับในเหมือนกันหลักการเดียวกันเลย แต่ไม่มีแม่เหล็กมาให้นะครับไม่มีแม่เหล็กมาให้เพราะฉะนั้นเนี่ยติดแม่เหล็กได้ไหมไม่ได้ตัวนี้จะไม่ได้มีรูให้ติดแม่เหล็กนะ ไม่ได้มีรูให้ติดแม่เหล็ก ถามว่าแปลงพอที่จะได้ไหมยังไม่ได้ลองเดี๋ยวอาจจะต้องลองก่อนว่าจะแปลงใส่รูไหนยังไงได้บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดแปลงใส่รูที่ติดบังโคลนเนี่ยก็จะใส่บังโคลนไม่ได้ นะครับ ก้ามเบรกก็เป็นก้ามเบรกอ๋อก้ามเบรกแบบก้ามเบรกแบบสั้นมาเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นการเบรกจะทำได้ดีกว่านะครับผม แล้วก็ มีขาตั้งมาให้เรียบร้อยตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าเวลาพับแล้วจะไม่มีเวลาไปไหนมาไหนยังไงก็ตามจะมีขาตั้งมาให้นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ จะมามี2สีนะครับจะมีสี เงินเทานะครับเป็นเทาเทาเงินเงินหน่อยๆนะครับแล้วก็จะมีสีดำที่ตัวที่โชว์ให้อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบสีไหนก็ติดต่อมาได้เลยราคา สุดจะหรูมากเลยราคา 9,500 บาทเท่านั้น เฟรมโครโมลี่นะเฟรมโครโมลี่ 9,500 บาท หน้าตาแทบจะเหมือน Boardwalk เลย มันค่อนข้างโอเคเลยครับสำหรับราคานี้และการขับขี่มั่นใจเลยว่าดีจริงๆเพราะว่ามันได้ล้อแบริ่งมาเรียบร้อยแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยนเป็นไม่ต้องเป็นต้องไปอัปเกรดนะครับว่าง่ายๆแต่งเป็นวินเทจสวยแน่นอนตัวนี้นะครับอ่ะ ราคา 9,500 บาทสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ 0897600299 นะครับ หรือติดต่อมาทาง Line ID ก็ได้นะครับ Line ID Bike Garden BKK นะครับ ติดต่อผ่าน Facebook Message มาก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าอยากจะสะดวกติดต่อช่องทางไหนนะครับผม สำหรับรีวิววันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ ไอด้วยนะคะ